ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมนะคะ ปัชญาพรโพแก้วค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มศูนย์สร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โครงการที่เราได้เขียนนำเสนอไปเนี่ย เป็นโครงการที่ชื่อว่าขยิบขยะขยายโอกาสค่ะ เป็นโครงการที่เขียนมาโดยมีพื้นฐานของชุมชนเป็นหลักนะคะ โดยเราจะมีเหตุผล ที่เขียนโครงการนี้3ข้อใหญ่ๆก็คือข้อที่1นะคะ เราเป็นองค์กรภาคเอกชนค่ะ ที่ทำงาน ขับเคลื่อนในประเด็นของเชิงสุขภาวะมาก่อน ซึ่งเราเนี่ยกำลังจะพยายามผลักดันให้ชุมชนที่เราอยู่ที่เราทำงานในตอนนี้เข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนตัวเองค่ะ ในส่วนของข้อที่2นะคะ เรามองประเด็นในเรื่องของ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ โดยเบสออนในพื้นฐานก่อนที่จะเขียนโครงการเนี่ยเราได้ไปสำรวจว่า ในชุมชนเนี่ยมีทรัพยากรอะไรบ้าง มีทุนในด้านอะไรบ้าง อย่างที่บอกในข้อแรกก็มีทุนในด้านคน เพราะเราเชื่อในศักยภาพของคนในชุมชนอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย เราก็เลยมองหาว่า ทุนทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่มีอะไรบ้าง เพราะว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่เป็นชนบทกึ่งเมืองอยู่ เลยทำให้มีกลุ่มเกษตรกรที่ยังดำรงอาชีพทำสวนทำไร่ทำนาอยู่นะคะ แต่ ด้วยในวิกฤตสถานการณ์ในช่วงปัจจุบันเนี้ย มันทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ย ขายไม่ได้ดีเท่าเดิม ก็คือทำให้ผลผลิตเน่าเสีย แล้วก็เลยเห็นว่าในส่วนของผลผลิตเนี่ยเราสามารถที่จะมาสร้างสรรค์หรือว่าทำประโยชน์อะไรเพื่อที่จะไม่ให้มันถูกทิ้งไปโดยเสียเปล่าอะค่ะ เราก็เลยดึงทุนในทรัพยากรในด้านนี้ขึ้นมา และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่3เนี่ยเรา พยายามผลักดันทุกภาคส่วนให้มามีบทบาทร่วมกัน โดยที่ เราไม่อยากละทิ้งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนาะ มันเป็นช่วงอายุของผู้ใหญ่แล้ว เราก็เลยอยากจะผลักดันให้เด็กในชุมชนของเราเนี่ยเข้ามามีบทบาท แล้วก็มีส่วนในการคิดในการตัดสินใจที่จะพัฒนาชุมชนของตัวเองมากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ จุดประสงค์หลักๆที่เราได้เขียนเสนอโครงการขยับขยะขยายโอกาสเข้าไปเนี่ย ก็เพราะว่าเราอยากจะขยับขยะที่ทุกคนมองว่ามันไร้คุณค่ามันไม่มีประโยชน์ มองว่าเป็นขยะที่แบบ เอ้ย มันไม่สามารถทำอะไรต่อได้ เราอยากจะพัฒนาในส่วนของจุดที่ ทุกคนมองว่ามันไม่มีอะไรให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ส่วนในข้อที่2ก็คือเราอยากจะดึงการมีส่วนร่วมหรือว่าดึงการมีบทบาทของทุกคนในชุมชนเนี่ยมาช่วยกัน มีส่วนร่วมในการพัฒนาของตัวเองมากขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจและก็ช่วยเชียร์ทีม พวกเราด้วยนะคะ จากกลุ่มศูนย์สร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ